น่าเบื่อว่ะ
เล่นไม่เป็นก็ต้องเล่น เออบังคับเช็คสคริปต์เช็คสคริปต์ไง
ภาคบังคับ
พี่ไม่ได้บังคับแต่มันน่าเล่นจริงๆ บอกเลยกลับบ้านไปน้องจะเป็นแบบซอมบี้
ผมต้องชาร์จแบตให้เต็ม
อะซอมบี้
แบตผมหมดแล้ว
ไม่เป็นไรน้องเล่นในคอมไง สมัครไมค์ให้
แต่ผมคุยไม่ได้
เย้สมัครไมค์ให้
ใช้บัตรประชาชนพี่
ได้ ขอรหัส
ไม่ได้
เศร้าเลย
พี่ต้องเอาบัตรประชาชนพี่มา
เศร้าเลย
ให้ผม
อุ้ย Music Top 100
สู้สู้
อะไรอะ Rock Dead Body ต้องลองฟังนะน้อง มันยิงน้องเหรอ มันยิงน้องแล้ว
โรบินสันเจ้าชาย ดิโอโกโชต้า
โคตรโจซีฟ
โซเฟ
อ่า อุ้ย
พูดตั้งแต่ตอนนี้แล้ว พี่ไม่หยุดเลย หยุดก่อน เดี๋ยวก็ผ่านไปได้สักวันแต่ไม่ใช่วันนี้
เฮ้ยรอดด้วยโอ้ my god
พี่ทำอะไรมา
ไปเช็คเพื่อนพี่มา
ผมรู้นะพี่เป็นคนยังไง
แต่เพื่อนพี่ยังไม่ตาย ไลออนทอยเล็ต 1 วัน 1 ส้วม
อ๋อ
อาลินอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูไลออน1 วัน 1ส้วมเดี๋ยวทำไมมันขึ้นว่า7 วิวแสดงว่ามี short ด้วยนั่นไง เฮ้ยน้องแกโคตรกล้าบอกเลยกดไลค์เลย โอ้ได้ทันรับไม่ได้รับไม่ได้
อ๋อโอ้ย
โอ้โห green screen โคตรเท่
อุ้ย อุ้ยจับไม่โดน
น้องชาเขียวเท่เลยเนาะ
น้องชาเขียวเท่มาก น้อง
เฮ้ยไม่ไม่เลยไม่โดนคลิปผม
ไอ้นี่คืออะไร น้อง คลิปตะกี้ไอ้กล่องมันแบบมันสีเขียวแล้ว green screen มาอันนั้นเนาะ เฮ้ยไลฟ์แรกเลย
เป็นผู้กล้าอีกน้อง
เป็นกะ ไลฟ์แรกเลยไลฟ์แรกรอบไลฟ์แรกสองรอบ
น้องไม่ต้องห่วงพวกพี่ใจดีพี่อุตส่าห์กดไลค์
เออพี่เอาฝากกดไลค์อ่ะเฮ้ย2,000เลยเหรอ เป็นพันเลยเหรอ
ใช่พี่
วิวพันกว่า มาเป็น น้องคนนี้ที่มาเล่นกีตาร์ให้ฟังสนุกมาก
โอ้
น้องน่าจะมี green screen น่าจะมี green screen นะสงสารเลยพูดจริง
ก็จริงกับพี่
ไลฟ์ green screen
เดี๋ยว ใครแตะหลังกู ไม่เล่นเกมพี่ผมไม่เล่นผมแพ้หมด
พี่ควรเล่น อ๋อไม่รู้ละโอ้โหเจออะไร ไลออนเขียนยังไงนะอ่านได้เรียนเลย มันเป็นไลออนไอออนนะ
ไม่อะไรเปล่า
อ่ะไอออน เอา ไลออนทอยเล็ต
เออ อ้า โดนจนได้เว้ย
โอ้ มันต้องเป็นไลออนนั่นแหละ ไลออนทอย ไม่ใช่
เข้ามาทำไม อู้โดน
พี่เขียน Lion Toilet เจอ Skibidi Toilet
มันจะเจอไหม
แค่เขียน toilet เองที่หมดแล้วเว้ย Lion Toilet อันนี้เป็น Lion Toilet
หลายวันเลย
Lion ต้องไปดูในไอเนี้ยต้องไปดูในไอ้
โอ้แหลก
TikTok
โอ้โห
มันถึงจะเจอเยอะมันจะแบบ Lion Toilet หนึ่งวันหนึ่งส้วม
ลาคิวตึงๆเลยนี่หว่าโอ้โห
พี่ว่าไม่ใช่ละ <laughs> พี่ว่าไม่ใช่ละ
เกือบเส้นแล้ว
เกือบละ
<laughs>
เกือบละ
เกือบแล้วน้อง ครัวคุณต่อย
เกือบละ อันนี้
ได้อะไรนะ เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ Lion เป็น ไม่ใช่
อะไรนะ นี่ นี่
ไลออนทอยเลท ไลออนเซน
เสียงสบาย
ต้องเป็นไลออนทอยเลท เป็นไลออนเลขา
เฮ้ย คอมโบ
ตายห่าเลย
คอมโบเก่งเว้ย <laughs> ตายแน่ โอ้
มันด่าท่วมเนาะ มีแต่ไลออนนิวเคลียร์ ไป
เออ แตกดึง
เป็น
โอ้ แหลกมาก อ๋อ
ไลออน
โดนเล่น
ไลออนเซน
ปุ๊บปุ๊บ ใครใคร
สไปเดอร์แมนซินี่
นี่แกไม่ไหว
ตามผิด
ไลออนนิวเคลียร์
สุดยอด
สุดยอด
โอ้ ไม่ อ้าว โอ้โห เอาไง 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 โอ้
เป็นไร รู้ว่าน้องชอบขี้
ผมชอบเลย
ขี้
เอาไง ต้องกลับไปล้างแค้น อ่ะ จื๊บจื๊บ คือไม่อยากไปต่อยเขาเลย เฮ้ย ว่ะ ว่ะ โอ้
โคตรไรอะ ถ้าพี่ปวดขี้นะ ก็ใช่ปวดขี้นะ เราปวดขี้นะ ยอดเลย
ต่อเนื่อง โอ้ เฮ้ย หนีไวที่สุด หนีไวที่สุด วันนี้ก็แค่นี้นะ บาย